รีเลย์คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในการควบคุมวงจรอัตโนมัติ ทำหน้าที่เปรียบเสมือนสวิตช์ไฟที่ใช้แรงดันไฟฟ้าในการเปิดและปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าเพื่อควบคุมวงจรต่างๆ โดยการป้อนกระแสไฟฟ้าให้กับขดลวด สถานะรีเลย์ที่เป็น Active Low จะทำงานเมื่อสัญญาณไฟฟ้าดิจิทัลเป็นศูนย์ เพื่อเปลี่ยนแรงดันไฟฟ้าให้เป็นพลังงานแม่เหล็ก สำหรับใช้ดึงดูดสวิตช์ให้เปลี่ยนทิศทางการไหลของไฟฟ้าเพื่อควบคุมการจ่ายไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ต่างๆ จุดต่อใช้งานมาตรฐานในวงจร ได้แก่ จุดต่อ เอ็น ซี ย่อมาจาก Normal Close หมายความว่าปกติปิด คือหากยังไม่มีการจ่ายสัญญาณไฟฟ้าดิจิทัลเป็นศูนย์ จะเป็นการเชื่อมต่อกับจุดต่อ ซี โอ เอ็ม โดยทั่วไปแล้ว เรามักต่อจุดนี้เข้ากับอุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องการให้ทำงานตลอดเวลา จุดต่อ เอ็น โอ ย่อมาจาก Normal Open หมายความว่าปกติเปิด คือหากยังไม่มีการจ่ายสัญญาณไฟฟ้าดิจิทัลเป็นศูนย์ จะเป็นการตัดการเชื่อมต่อกับจุดต่อ ซี โอ เอ็ม โดยทั่วไปแล้ว เรามักต่อจุดนี้เข้ากับอุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องการให้ทำงานในช่วงเวลาจำกัดเท่านั้น จุดต่อ ซี โอ เอ็ม ย่อมาจาก Common หมายถึงจุดร่วมที่ต่อมาจากแหล่งจ่ายไฟฟ้า การรับสัญญาณไฟฟ้ารูปแบบดิจิทัลทำได้โดย เชื่อมต่อขา ไอ เอ็น เข้ากับขา ดี ศูนย์ ถึง ดี แปด ของบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ เพื่อรับค่าสัญญาณไฟฟ้าดิจิทัลจากบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ แล้วนำค่าที่ได้ไปสั่งการเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้า การรับพลังงานไฟฟ้าทำได้โดย รับกระแสไฟฟ้าประจุบวกขนาดแรงดัน สามถึงห้า โวลต์ผ่านขา วี ซี ซี และรับกระแสไฟฟ้าประจุลบขนาดแรงดัน สามถึงห้า โวลต์ผ่านขา จี เอ็น ดี